โอ้ มื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าวเป็นตาหน่ายพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดแปลงผัก ปลูกบักพริก พอบ่ได้ซื้อเขา ซื้อเขาก็แพง เอาน้ำมันรั่วหม้องใดบัดนี้ โอ้ย สายยาง คดเขางอ เนี่ย ดินนี่มันแห้งหลาย นี่ รั่วอีกแล้ว โอ้ย หดน้ำก่อน หดน้ำมันก่อน มันจั่งสิดาหญ้าง่าย อันนี้ไว้จะเฮ็ด เฮ็ดจักแปลงผักน้อย ปลูกพวกไอ้ พวกพริก ก็ไว้ถ้ากิน ซื้อเขาก็แพงหลาย สิบบาท ยี่สิบบาทก็ได้น้อยๆ หนึ่ง ปลูกไว้ <laughs> แบบ เฮ็ดแบบพอเพียงล่ะครับพี่น้อง หดน้ำมันบัดดาหญ้ามันก็บัดนี้ ดาหญ้าซุมมื้อนี้ออก เฮ็ดเป็นแปลงผัก ยาวมานี่จักหน่อยหนึ่งนี่ บ่แม่นหดหญ้าเด้นี่ หดดินให้มันซุ่ม ซุ่มแล้วก็ดาหญ้ามันก็สิง่ายขึ้น ปลูกผักนั่นผักนี่บ่ได้เฮ็ดค้าเฮ็ดขายดอก คือเพิ่นดอก เฮ็ดไว้เพียงแต่ว่าพอได้บ่ได้ซื้อเขา ที่หม้องนี้มันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง เว้าเรื่องที่ก็หลาย ฮอดเฮ็ดไปบ่ทั่วถึงพู้นล่ะ <laughs> พอได้ปลูกข้าวกิน หม้องที่ไร่ที่นาเรานั่นน่ะ อันนี้พอได้ปลูกพืชปลูกผัก เฮ็ดจักแปลงน้อยน้อยนี่นะ บ่เฮ็ดแปลงใหญ่ดอก บักพริกส้มบ่ หรือบักพริกจินดาบ่ ปลูกผักหอมผักกาด สองคูณสามเมตร สามคูณสี่เมตร เท่านี้ก็เรียกว่าพออยู่พอกินแล้ว นำบ้านนอกเรานี่ บ่จำเป็นต้องไปดิ้นรนอิหยังหลาย เฒ่ามาแล้วมันก็หากินบ่หมาน อืม มีแต่เฮ็ดเกษตรเท่านั้นแหล้ว ผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดหลายกว่าผมอยู่ เพิ่นเฮ็ดเป็นไร่พู้นล่ะ แต่เพิ่นกะว่าเอาไปขาย เฮ็ดเป็นรายได้นั่นน่ะ แต่นี่อยู่ประเภทแรงเดียว ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปซั้นดอกหวา ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดแบบโคกหนองนา มีสระน้ำ เป็นตาอยู่เดะล่ะ หม่องเพิ่นเฮ็ดก็ดาย ข้าราชการเพิ่นเกษียณมา เพิ่นก็มาเฮ็ดอันนี้ละ ส่วนมาก นำฮั้วนำสวน มีที่มีทางที่ซื้อไว้หรือเป็นมรดกของพ่อแม่ เฮาก็มาเฮ็ด มาสร้าง มาปลูก มาแปลงไปนี่ล่ะ เป็นไปตามวิถีชีวิตบ้านๆ ครับพี่น้อง บ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังหลาย อยู่ส่ำนี้ก็พอแฮงแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวมาลองดาหญ้าลองเบิ่งเด้อบัดนี้ สิง่ายบ่ เออ มันก็ง่ายขึ้น ถางหญ้า เอาหน้าหญ้ามันออกแล้วก็เฮ็ดเป็นแปลง แปลงไว้ นี่ก็พอมั้ง พอยาวๆ ส่ำนี้ ต้องเฮ็ดแปลงใหญ่ ก็บ่ได้ซื้อเขาน่ะนะ ซื้อเขาน่ะมันก็แพง บ่ทันโดนก็เบิด ก็เที่ยวไปซื้อใหม่อยู่หั่น นำร้านค้า เฮ็ดเป็นแปลงน้อยๆ ดอก โอ้ย นี่มันยังยากอยู่เว้ย น้ำใส่อีกก่อนนะ <coughs> พรวนดินเอาปุ๋ยขี้ไก่แหล้วมาใส่ ปุ๋ยขี้ไก่อยู่สวนน่ะ อยู่คอกมันน่ะ ขี้ไก่หลายโพด บ่ต้องไปใส่สารเคมี บ่เอางามเท่าใดน่ะนะ มันเป็นผักปลอดสาร อาหารปลอดภัย แปลงผักนี่ โอ้ เฮ็ดส่ำนี้ก็เมื่อย มื้อนี้ก็เอาๆ เด้มื้อนี้ ฝนสิตกบ่บุนี่ เอาแดดเป็นตาหน่าย ฝนตกก็ไคแหน่ ฝนบ่ตกนี่ก็เอาอีกละ แช่ไว้จักคราวก่อน ให้น้ำมันไหล ให้มันซุ่มลงดินจั่งสิเฮ็ดง่าย เออ ไว้ส่ำนี้ล่ะ